สวัสดีครับ ผมนายพิคเนตบัวสนิท ชื่อเล่นว่าครูป้อครับ เป็นครูวิทยาศาสตร์ สอนอยู่โรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคมอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ครับ ที่อำเภอหนองบัวนะครับเกิดการระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับวันวันหนึ่งนะครับมีผู้ติดเชื้อเกือบ 30 ราย เพราะฉะนั้นโรงเรียนอนุบาลหนองบัวอยู่ในพื้นที่นี้จึงไม่สามารถที่จะเปิดการเรียนการสอนแบบ onsite ได้ จึงมีวิธีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จาก onsite กลายเป็น on hand on demand และก็ออนไลน์ครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับต้องเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตัวบุคคลเลยนะครับ เพราะว่าโรงเรียนอนุบาลหนองบัวเนี่ยมีคุณครูอยู่ในทุก generation นะครับตั้งแต่ยุคของ baby boomer นะครับพวกนี้นะครับเป็นคุณครูที่ไม่ค่อยเข้าถึงเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นนะครับเขาจะมีรูปแบบการเรียนการสอนอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนครูรุ่นใหม่นะครับครูในยุคของ Generation X Generation Y พวกนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับ ต้องทำเทคโนโลยีให้เป็นต้องสร้างสื่อให้ได้ เพราะฉะนั้นนะครับครูรุ่นนี้จะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่ออะไร เพื่อให้เด็ก Gen Z ได้เรียนรู้ครับ เด็ก Gen Z คือเด็กที่เกิดหลังปีพุทธศักราช 2540 เด็กพวกนี้นะครับจะเกิดมาพร้อมกับความสะดวกสบาย พร้อมกับสังคมออนไลน์ เด็กพวกนี้นะครับเป็นเด็กที่เกิดในยุคของดิจิตอลเพราะฉะนั้นเขาจะเข้าถึงสื่อต่างๆ ได้มากมาย เพราะฉะนั้นครูต้องใช้จุดตรงนี้นะครับ ในการที่จะสร้างสื่อ เพื่อให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้ เพราะฉะนั้นผมจึงใช้วิธีการก็คือใช้วิธีการแบบ on demand คือช่อง YouTube การสร้าง YouTube นะครับในช่องของห้องเรียนวาไรตี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะสามารถที่ให้เด็กเรียนรู้ตอนไหนก็ได้ อีกอันนึงนะครับเพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์กับเด็ก ผมก็ใช้วิธีการก็คือเข้าไปใน Google Meet นะครับเพื่อที่จะสอนในชั่วโมงบรรยายครับ เริ่มตั้งแต่เราต้องไปดูแผนการสอนก่อนครับว่าเราจะสอนเรื่องอะไรไปดูตัวชี้วัด เสร็จแล้วเราต้องมาดูครับว่ากิจกรรมเนี่ยที่จะสอนให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดเนี่ยเรื่องอะไรนะครับพอได้แผนได้อะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ต้องมีใบงานใบความรู้ที่พร้อมสำหรับให้กับนักเรียนนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ไปทำนะครับ ตัดต่อคลิปวิดีโอลง YouTube พอเสร็จแล้วเราก็ส่งใบงานต่างๆนะครับให้กับนักเรียน เริ่มแรกก็ส่งกันดีครับ ส่งทาง on hand นะครับ แต่ตอนนี้โรงเรียนเปิดไม่ได้เราก็ใช้วิธีการออนไลน์ วิธีการออนไลน์ทำยังไงครับ เรามีกลุ่มไลน์ครับ ในกลุ่มไลน์ของแต่ละสายชั้นเนี่ยเราก็สามารถส่งงานนะครับ ไปที่ผู้ปกครองส่งงานไปที่ตัวนักเรียนทางไลน์นะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะทำใบงานนะครับ ทางไลน์เสร็จปุ๊บใส่สมุดใส่ใบงาน แล้วก็ส่งมาที่ครู คุณครูก็จะมาประเมินนะครับ ดูว่าทำถูกไหม ได้คะแนนเท่าไหร่ นักเรียนมีความรู้แค่ไหน ทุกอาทิตย์ก็จะส่งงานสลับกันไปแบบนี้ครับ YouTube นะครับพูดเลยว่าเราสามารถตัดให้สนุกแบบไหนก็ได้ สามารถทำกิจกรรมแบบไหนก็ได้ มีภาพประกอบ มีวิดีโอประกอบนะครับ มีเอฟเฟกต์ต่างๆ มากมาย เพราะฉะนั้นเด็กนะครับก็จะชอบ เวลาดูก็จะมีความสุขความสนุกกับเราไปด้วย แล้วก็สามารถเชิญคุณครูนะครับ ในแต่ละสายชั้นมาเล่นด้วยกันนะครับ มาทำกิจกรรมร่วมกัน เด็กก็จะได้ดูได้มีปฏิสัมพันธ์ว่าเอ้ยคุณครูได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง YouTube เนี่ยมันสามารถดูตอนไหนก็ได้ค่ำเช้าบ่ายเย็นนะครับ หรือบางครอบครัวเนี่ยมีโทรศัพท์อาจจะมีแค่เครื่องเดียว เพราะฉะนั้นนะครับก็สามารถที่จะดูตอนไหนก็ได้ บางครั้งพ่อแม่ว่างนะครับ แล้วก็เอาโทรศัพท์ของพ่อแม่ไปดูก็ได้ แล้วก็สามารถเรียนรู้ได้ทุกเวลาครับ ก็อยากให้คุณครูนะครับลองดูนะครับลองอัดวิดีโอของตัวเองดูนะครับลองทำคลิปนะครับเป็นคอนเทนต์ของตัวเองก็คือในวิชาของตัวเองหรือในสิ่งที่คุณครูถนัดนั่นแหละครับและก็ลองทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับบางครั้งอาจจะมีการผิดบ้างผิดพลาดบ้างพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างนะครับไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยเราก็ได้เริ่มลงมือทำนะครับก็อยากให้คุณครูเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะครับเพราะอะไรเพราะตอนนี้นะครับเรากำลังเข้าสู่คลื่นลูกที่ 4 แล้ว คลื่นลูกที่ 4 คือการปฏิวัติความรู้นะครับหรือสังคมแห่งการเรียนรู้ทุกคนนะครับจะรู้โดยการผ่านสื่อ Online มีความรู้คือรอบตัวไปหมดทุกคนสามารถรู้เท่าทันกันหมดเพราะฉะนั้นนะครับคนที่เปลี่ยนคือคุณครูครับ ครูต้องเปลี่ยนตัวเองครับเพื่ออะไรเพื่อให้เด็ก Generation Z ครับได้พัฒนาต่อไปเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณครูนะครับลุยแล้วก็ทำไปด้วยกันผมว่าคุณครูทุกคนสามารถทำได้ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกคนครับขอบคุณมากครับ